ออกไปแล้วครับ สำหรับกรวิวัฒน์ถ้ามองไม่ผิดนะหมายเลขสิบสามมาทางตรงครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ตีขึ้นมาครับ แบงเกตขึ้นมาเป็นหัวแถวอีกครั้งหนึ่งครับแต่พอทางตรงครับดูครับ
Thunder rolls distant, clouds loom.
กรวิวัฒน์นี่ ฉีกออกมาเล็กน้อยครับ
Steel clashes, twilight echoes boom.
เริ่มทิ้งห่างออกมานะ ครับสำหรับกรวิวัฒน์หมายเลขสิบสามนายยิ้มมานายยิ้มธน ดลยังไม่
Sons of war bear hope flag high.
ได้ครับเสียบเข้าทำแล้วโดนครับมา
March with fire, never shy.
เอาละได้ไม่ได้ครับงัดใน เข้าไปอีกครับ
Battle drums pound in our hearts.
ขึ้นมาเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งครับ
Charge into fray, leave fear apart.
พัฒนดลขึ้นมานำแล้ว ทางตรงเป็นไงครับ โอ้ย ทางตรงมาโดนอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทางตรงมาโดนอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ยเกือบ
Bullets rain, yet we stand strong.
เสียหลักครับ ผู้ชนะมาลุ้นนะครับ เส้นชัยอยู่ทาง ตรงพอดีด้วยนะ
For honor, glory, fight till dawn.
ครับเล็กน้อยนะขึ้นไม่ได้นี่ เป็นเรื่องไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้ครับไม่ทัน
A battlefield where legends birth.
ครับ
Never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't yield. Against odds, rise, claim our field. Wind blows fierce through silent night.